เมนูเที่ยงนะคะเนาะ ก้อยหอย ไม่เห็นนะกองเกียรติทำไมมืดจัง ใส่เมนูครบเครื่องนั้นลุงรีบทำหิวข้าวนี่ ค่ะ ลุงไหวนะคะเดี๋ยวพ่อครัวบ้านเฮา
มันจะแซ่บ
ไม่ได้เรื่องเลยนี่ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะคะเด้อ
กล้องค่อยคือมืด ก้อยหอยปังหอยเชอรี่
ก้อยหอยเชอรี่นัดตีลังกามาเด้อ
<laughs> นัดตีลังกา
แม่อยากกินก้อยหอยอยากกินก้อยหอยนะไม่ได้กินเลยนะ
ชิมดูหน่อย
แจ๊บเอาไปน้อย
<laughs> น้องนัด
จางนะเข้มอ่ะ
กินเลยแซ่บก็แซ่บ
ชิมเลย
อืม
แซ่บแล้วล่ะ
แบบ มีพ่อชมมีพ่อพอละเออชอบชมชมไม่อีก
อาหารมาในทางนี้ด้วยจ้ะ นี่เราจะก้อยหอย ก้อยหอยปรัง หลายแท้ น้องแจ๊จะชิมก่อน
จางและเข้ม
อืม สำหรับค่อยจะมีเผ็ด
เนาะ
เออเอาเผ็ดๆถ้าไม่ได้ผักกาด
เอาเผ็ด
เออ
ก็เฮ้ย
ธรรมดาต้องเสื้อเพชรนะ
อ่าเผ็ด
เออเอาเผ็ดแล้วลูกมันยังแซ่บ
เปรี้ยวแล้วแต่ว่าไม่เผ็ดเอาเผ็ดอีกจังน้อยแล้วก็น้ำปลาจังน้อยจ้ะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
คือเดี๋ยวจะเสร็จ เอ๊ะอะไรปะ
<laughs> พอแล้วกินเผ็ด น้ำปลาอีกนิดนึง
แก้มมาก่อนนะอยู่ตู้เย็นนะ
อืมพอแล้วจ้ะพอแล้ว เลยนวล
ไก่นะนี่
แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ กินก้อยหอย ก้อยหอยตอนเที่ยง
ก้อยหอยเชอรี่
ดำหน้า ดำหน้าป้าถอนเมื่อนี้ได้กินก้อยหอย เก็บหอยกระเท้า
เรนูข้างได้บ่เนี่ย
หันบอกเขาซื้
สุดยอด
<laughs> สุดยอด
อส่วนนี้พัดเพลินพัดเอาอ้อ
อะไรจริงๆต่างๆชิมดู
ชิมเนาะ
เอารวดนะลุง
ป้าถอน แซ่บแล้วล่ะแซ่บแล้ว
เสียบแล้ว
พ่อบ่
พอแล้ว
เห็นพ่ออะไรตากได้อัน
พอแล้ว
มีได้ชิมดำได้บ่เนี่ย
หิวแล้ว
จางได้เข้มก็เอ๊ะเอาเด้อ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มื้อนี้ได้เมนูเพลอป้าถอน
ซอไก่
มื้อนี้ได้เมนูซั่วไก่ เอาคือไม่เห็นหัวเจ้าแล้วมัน <laughs> เห็นแล้ว
เห็นไหม นี่เอามาพี่น้อยเอามาพี่
โอเค เห็นแล้ว อือ อาซั่วไก่
โอ้ยแห้งบ่ถึง น้องนาเด้อมาเด้อพี่น็อต นัตตี้ ตอกแตก พี่เอ มาทางทีมเลยเด้อ จากแซ่บบ่แซ่บแต่ข่อยคือว่าข่อยแซ่บข่อยก็เอาเลย
กล้องกล้องค่อยคือโม่ใช่ปะ
แซ่บเจ้าบ่ได้ใช้เสียงหลายเด้
แมน วิดีโอจะสวยสวย แจ่มแจ่ม
ใช้เสียงเยอะ
คนละยี่ห้อมั้ง
ฮะ
พ่อเบมไม่มาปะ
มา โอ้ยหอยได้
เออก็มันไม่เยอะ
ก้อยหอยซั่ว
มี
เขามัน
ไก่
แบ่งให้ลาบ่เหรอ
มันมีแต่สีมุม
เบิ่งมาเข้าไป
คอยกิน
เออคำคนนั้น นั้น
แซ่บไหม
ไปเราเคยไปผู้เดียว
อืมนอกจากนั้น เห็นไปกินแต่ให้จะสูงไปกินน้ำมูเด้
ให้จืดเด้อเด้อเอฟเพรช
เราไปหายิ่งเราไปผู้เดียวกินผู้เดียว
เอามาซิมเลย
เออมันจะคอย
โซนนั่นนะ
ช้อนกลาง
เออเห็นว่าไปที่จะให้
ช้อนกลางล้างมือ
เรามีคือเราไปกินคนแต่คน
ไปก็มันน่าเดิน
ใส่อะไรอีก
มันไปหายิ่งมันคือเดียว
พริกอีกหน่อย เสิร์ฟพริกอีกแน่
ไปแล้วก็มันเลย
มันสิมาตายบาดบอก
ไม่ไม่เผ็ด
ไม่ให้ผู้อื่นได้กินได้
พริกอีก
เอาที่ตะเฮือนก็คือเดียวได้ตะเฮือนมันนั่นแหละเอ็ดกิน
เพิ่งช้อน เออพอละ ทำแล้วนะ
ลูกเมียมันมีเอ็ดกินดู
ครน
ไปป้าก็มันเลยกินก็ก็ขโมย
เอ็ดอยู่อะ
เมื่อว่าก็อะไรก็ยัน
ไม่ได้เอาไปหักตะหมกเนาะ
แม่แม่ก็เธอวันกิน
เอาไปหาเอาเฉยได้ ทองมาเลย
โคละ
หรือว่ามันเป็นตีนรถไถเพิ่นบ่มันยังแล้ว
ทองหาเมได้
แล้วก็
มันมารับเอาเลยอยู่เราวันนี้
สู้ลูก
บอกกันไม่อยากข้าวบอก
เอ็ดด้วยย่ำเข้าไปเอ็ดงาน
เพิ่นเหรอวะ
มันจะว่าในเริ่มมากะเว้ามัน
ย่ำนั้นจะโยโซดีแล้ว
เอา
อารมณ์
เอาลง
พอยัง
อันนี้เอ็ดตามมันเมเอ็ดอี
อย่างเป็นอันนี้ต้มไม่ได้เสิร์ฟ
ใส่
เมเอ็ดข้าวเหมาะ
ไม่ได้ปรุง
รสดี
น้ำไม้
เลยเลยติ
ปรุง
เอ็ดข้าวเหมาะน้ำไม้กับต้มน้ำไม้ บนนั้นเห็นว่าเป็นอาหารเป็นอันนั้นบ่โว้ย
ใส่น้ำไปอีก
เอวเด้อ
ใช่เกลือนะ
ผู้หมานี่นะหูตูบหูพับเถอะเนาะ งามเถอะ
เชื่ออยู่ได้เกิดมาสาวนี่ค่ะ
อีสติงนี่
เออนั่นแหละ
เห่าแท้เตะแท้
ลงเลย
อีสติง
ป้าป้าอ้าว แต่นัว โอ้ยเข้มแล้ววันนี้
มันเอาลูกหมาพูดว่า บ่
ไปเอาช้อนเอาลงไปตัก
ผสมไป
เออเตะก็อัน
เตอร์พุ่นบ่
อืมเคยสามอยู่เตอปะ
งาม
อยู่เตอร์ติ
ตอรอมาแล้ว
มาเดินนัดตีลังกาป้าถอนป้าถอนเรียกนัดตีลังกา ก้อยหอยนี่
ก้อยหอยด้วยนะ
เห็นไหมเนี่ย
ชอบไก่ด้วยนะนะ
เขา เขาคือก้อยเสือปีก้อยเสือปีบ่มันจังแซ่บ
เออหาเห็ดบ่เป็น
อันนี้ก้อยใส่หัวปีใส่หัวปีด้วย
หัวปี เบิ่งเฮือนข่อยก็ยะใหญ่เดี๋ยวข่อยเก็บข่อยเมื่อยหลาย
ไปไปกิน
ไป
หิวข้าวแล้ว
เห็นอยู่ไหมนี่ สวไก่โอ้ห้องบ่ค่อยเห็นว่ะ เดี๋ยวเด้อแสดงก่อนเด้อพี่น้อง
แสดงก่อนเด้ออย่าไฟเยอะ
เดี๋ยวเอาเงินก่อนค่อยเอา เขาเอิ้นสวไก่เนาะค่ะเนาะ นี่แจ๊ดนี่
ไม่ได้มะเขือกลับบ่นะ
บ้านยายได้มีไหม นี่ไปไปกินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ เออแจ่มดีบ่ะ
ก้อยหอยก้อยหอยก้อยหอย
เอ้า
มาค่ะมา
โอ้กันไม่ได้อยู่นานนำก็ไม่ให้กันกินเพนละวะ
อ๋อปัดสลาบเนาะอันนี้ก็ดี
นั่นล่ะ
คนละเด็ดเอาทนยอดมาแน่
น้ำฟ้า
เอาเฮ้ย
เอาไปเสื้อหัวค่อยเด็ดเพิ่นซุ่มนักข่าวคนค่อยเด็ดแบบนั้นแล้วซุ่มยูทูบยูสาว
ไว้ เอาเฮ้ยปะ ตักไปนะ
บัดเท่ากว่านี้แล้วยัดตัดมาทางลำหมดเนาะ
มีไรไม่เอาอันนั้น
มารอก่อนแล้วมันหิวข้าว
ฮะ
มาเขาก็โละกินนั่นนี่นะ
บัดเท่ากว่านี้แล้วไอ้ก่อนนี้ได้
มันเสียบ
มันเยอะข้าวเลยบางในหมาจะละ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
เรามันมีเนาะเหรอเนาะ
เอาก็เยอะข้าว
แซ่บแซ่บแซ่บแซ
ไม่หิวข้าว่วะ
บ ไม่ได้กินแต่หึงเลยดู
เอาให้ลูกไป ไม่ได้กินแล้วล่ะชุบหอก
หิวไม่หิวก็ตามคอยหอยแล้วมัน
ว่าแม่โม่มันยังว่าเมื่อคืนนี้
เอากินข้าวไป
แซ่บเฮ้ยโอ้แซ่บเลยคนหอย
อืม
เอ้ยวอนได้สะเอิญลูก
แซ่บบ่
เดนอ่อนอยู่หันน่ะ
ถ้าตำหุ่ง
ป้าตำหงอยู่
เมื่อเช้านี้กินกล้วยหอยเมื่อคืนนี่อยู่
น้ำแข็งก็ไม่ได้เอามาเลยอัน
มาเด้อกินข้าวเด้
แผนกเสิร์ฟกะ
อ
มาเด้อมาเด้อ
ตับอยู่จานเลยเนาะหรือคนโคกินบ่ละบ่
เอาไม่สอน
ไม่มีตับ
ทัพพี่มาเนี่ย
แยกได้
สอนสอน
ซ้อนเฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะ
มาทางนี้ ได้แล้วนะคุณนะมาทางนี้
เออเออเออพอพอ
พอแล้วตับสองผ้าพอ
เอาเด้อก้อยหอยก้อยหอยเออ
ไปไป
บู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 เอาบู
มาเด้อเรนูมีแต่แนว
เอา
อ
แซ่บๆ
เอ้ยจะบอกดิ
ื ม
พี่โทมันบ่ ยายกินข้าวยาย
เออ
ผมเองผมเอง
เด้อ เอ้ยพี่กินข้าวมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้ อโอ้เอาตัวละก่อนวะเอาตัวละ
ของเดียวกว่า
เอาลงลง
อืม
กระปู
เคยน้ำกินฮะ
มากระเลือก
เอาป้าตัวนี้ก็
เดชะ
กระลุง
ขลับ
มาแม่ยาย
ขล่ำบ่เลย
อืม
โอ้มันกระตุกขล่ำล่ะ
อืมอืม
คนเจ็บที่กินเขา
มาเด้อมาเด้อ
ไม่มีเอิญเพอเด้ออีนางเชื่อ
ไผว่าไผว่า
มาได้หน้ามืดฮะนี่เชื่อ
เมื่อนี้ก็ได้ว่าเผื่อจะข้ามเนาะ
ว้าวเอาเองโลดมือฮะนี่เชื่ออืมมีได้ออมเพอได้ตะมอกก็อยู่หน้าพอ
อืมไผว่า อืม
มามา อ้าวหันหน้าใส่หรือหันหลังใส่เนี่ย
ไม่ได้ไปเอาตะมอกว่ะ
ไปเอาไหม
โทษแม่
อืมสาวเราบอกถึง
เป่ารถรับรถ
ไปเอาไหม
โอ้
แต่แม่ฮะ รถ
คุณรถ
น้ำมัน
บ่ก็
มันเต็มทาง
แต่
ก็ได้
อยู่น้ำมัน
รถ
ก็ก็ได้
กะเอาไป
มากินน้ำเดียวนี่
อืมมันความ
เออบักหงเดซ่า
ตั้งคนเดียว
เอาเห็นไม่กิน
มันพอแล้ว
มันบางเด้อมันมา
ไปเอาพวกเฮงมากินเนี่ย
ตายคอย
กินน้ำ
อืม
ละตายก้นหมูแล้วบันนี้เชื่อ
เดียวละ
โอ้ยหอย
ยังยัง
อืม
มาพู
เล่นนู่มัน
มันซีมาน้อย
สามมัน
กินข้า
ไปจัดผม
แจ๊กแก้วมาก่อนนะ
กินเดี๋ยวก็กินเพิ่มกินมันเผาแล้ว
เดี๋ยวกินไปก่อน
เนาะลำไร
เฮ้ย
อ่ะแค่มาก่อนที่สามที่เราจะเข้า
กินเพิ่มกินมัน
แจ๊กสิบห้านาทีแล้วปีละเด้อแจ๊กเด้อสิบห้านาทีเด้อ
จ้า ได้ได้จากนาทีอ่ะ เกินบ่
จ้างให้สาเบิ่ง
พักดิวไหมคะ พักดิวอีผัดมันเลยค่ะ แต่
ยำหาย
มันดูคือมันว่ามันหาย หวานเลย
อืม
แซ่บ
อืมอันนี้
เอาน้ำหน่อย
ก็เหรอ
ปีน้อย
ปีน้อยโพดบ่ เยอะซื้อลายมันเยอะเขาว่าปีกล้วยลายโพด
เฮ้ย เอาหัวลุก
แซ่บเลยแซ่บได้
ครับ
ได้แนวแกเลยไหมน่ะ
โอ้ยได้แนวแกได้กันปล่อยหอยนะ ปล่อยหอยนี่แซ่บเลย
นะ
งั้นได้เอาแล้วเอาแล้ว
บอก
เจอ เอามาคิดไม่เอาก่อน
บละ มันโหแซ็กซิม มันวิ่งได้ พยาเด้อ
เอาน้อย
พยาเป็นเมลี่เด้อ
คาดอยู่อันก้อยหอยคาด ส่งงานสามอัน
ๆเหรอ
เพชรดิดนะมากับ
เฮ้ย
มันยังไม่ถึงคักมันยังหอมยังไม่ถึงอันนี้นะ
อืม
หอมหน่อย
หอมน้อยๆเหมือนความจำยุ่ง
เสร็จแล้วล่ะ
มี
เอาช้อนไหม
แซ่บมันเลย
คาดไม่ได้
ว่าได้ค่าป้านะนะมาช่วยเชื่อเลย
อืม
ค่า
เอาค่ะ
ใบมะนาวน้อย
มัน
ใบมะกรูดนี่นี่ชื่อหลายได้ชื่อหลายขมแล้วบนมะนาว
ชิ้นไหน
ตู้นะ
ไม่รู้
เออลืมเลยพี่เออทั้งหลายอัน
อะไร
ใช่ไหม
เจ็บเลยจี
มันชุบ
ก็เอาไว้ลูกชิ้นนะ
จ้ะ
เป็นหัวดอกมันเอามาไว้หัวโบ
เบื่อมะนาว
แซ่บ
เบื่อมะนาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอามาซอยตัวยาซอย ก็หอมหลาย
ชื่อลายก็ขมนะใบมะนาว
หอมหอม หอม
เขาไปก้านมันขึ้น
ไปซับเข้าไปพุ่นบ่ ตู้น้อยเด้
กับข้าวป้าเอาข้าวบ้านมันจะจืด ข้าวป้าแต่ชื่อน้อยกว่าหอม
ยุ่งถึงเลย
เจ้าโตไป เจอกองกวางเลย
ก็สั่งมากระกระเอามาเพิ่มนี่นะ
มาส่ง
คุณแม่เขาสั่งให้
เห็นไหม
ให้กินให้คนงานกิน
แม่ เอฟ ซี เหรอ
ไม่เอฟซี
เอฟ ซี
บูอย่าหมา
ปลาตก
ได้สตอกระถินบ้านเฮานี่
นี่เดนี่เดนี่นะสตอ หักน้ำพลอยไหมมันขวง
น้ำจิ้มมันเด้
น้ำจิ้มไม่ถึงไม่ได้เหมือลงมา
จับไป
หมวใหญ่นี่
หมดเดี๋ยวไฟ
มันจะไฟวะวิ น้ำมันเบนซินน่ะคืนซื้อ น้อยน้อยมา
ให้ฝนกินมากินกล้วยหอยเลย
อืม
เขาเอสมาเฮ้อมาคุยคุย
ที่เอามาแจกมันพูดอย่างเงี้ย ว่า
หน้าฝนได้อันจกแล้วไม่ต้องกินหรอก
ใส่เยอะมาน้อย
แล้วถ้า
แม่ให้โจ๊กหอยนะ
แล้วถ้ามาเก็บมาไงไหนที่เหลือละเมิด
ฝนฝน
น้ำฝน
ฝนยังมากินพี่
น้ำพี่
เอากึ่งขึ้น
มาพี่มาพี่ที่เราหน้าฝน
ลายนะเด้อ
เออ มากินไฟหลายก็กินน้ำเดียวกันละ
ไม่ได้ไปดำก็มาลูก
มาเด้อ
สิบาสิบา
เอาข้าวปุ้นมาของ
หน้าฝนได้อันจกนะ
แม่แม่
เอามาจีโมจีโม
ยกมา
กินผู้เดียวไม่เลิกแซ่บมากมา
หอนเอา แต่คุณโอเค
กินได้คนละคำสองคำเอ้ยไม่
คือคือยับไปแล้วถึงพุ่นบ่บัดนี้
อืมเอารถเอารถ
เสื้อปีกล้วยนั่นบ่
เออมันยังแซ่บ
อืม
เราก็สิ
กินคนเยอะโคตร
ไป ไปหานะ
อร่อย
ไปอันหาเก็บหอยไปเนี่ยมาก้อย
อืม
อืม
มาคีบ
อืม เอ็ดคลิปเลย
ก้อยเป็นบ่เป็น นี่ก้อยสุกเนาะ
โอ้ สองอันคุณย่องอยู่
โอ้ยมากระต้มเหมา
อืม มาเขาสองสามก็จะโดดมาเยอะ
อีกสิบห้านาทีก็ลงสิบห้านาทีก็ลง
มาแล้วนะ
มาเด้อ
อืม
อ้วนเท่าเห็ดนี่
อืม
นะมา
เจ้า
อย่าไปว่าเรื่องอ้วนกินไว้ก่อน
มาไปแล้วเขาก็
ไปไปมือบูมมันบูมบูมอย่ามาถ่ายเดียวมึงอ้วนคือเห็ดนี่บูมโหจนวะ
กินรถ
แต่มากินข้าวครับหนังเพียงข้างมาก่อน อีมีหันหลังก็ก็
ใช่แล้ว
ข้าว ข้าว อร่อยค่ะ
คือแค่กินมาใช่ปะ
ปิ้นเชื่อแท้ฉัน
เห็นเหรอข้ามเครื่อง
น่าของหายเดียวหรือเปล่า
มากิน
ไปหับมาเดียวไหมของหายเดียวหรือเปล่า
อ่ะไปมากิน ผักอะไร
มาเด้อจ้ะกินข้าว
มาเลิกกินข้าวจ้ะค่ะ แซ่บหลายเด้อหิวแห้ง
มันจับมันกัดทั้งคน
ไม่เห็นบ่จง
เฮ้ย
มาใช้สอนห้องโขกมา
ไม่ขมละแซ่บ
แซ่บอ่ะ
อืมแต่มาควายไม่ขม
ลูกเรา
ให้เร็ว
อ๋อทำไมไปอยู่จันทร์นะกินเนื้อกับข้าวเจ้ากับ
กันเลยได้เลนเลย
กะปิเลย
แซ่บ
อืม
เทียบได้
แซ่บ
คำห้องไปไกลรถไม่ได้เนื้อกินเนาะ
ลูกให้บ่
หิวเนาะ
ให้
เทียบได้
เออน่ะ
นานาโป
กับมะเขือดิบ
อืม
กับปน้ำปลาเด้เนี่ย
ถ้าขอไฟพัด
เออ
พัด
เขากินแล้วทำงานโอ้ทำงานเป็นเวลา
เอาเยี่ยมหวาน
ให้ให้
ได้เขาจะเอ็ดละเอ็ด
จะไปจุนแห้งเด้อยายเด้อ
จะมีกินเนื้อท้องแห้ง
ไปล้าง
อืม
เด้อ
ลงตะแคงนะโหวัดตะแคงเด้อ
ต้องกินเสียก่อนเด้อ กินเพื่ออยู่ไว้เสียก่อนได้
กินบ่รอดมา
ไปน้องกูบ่แต่กูบ่แต่ว่าโอ้
คุณไม่จับมั้งไอ้ใบ ไอ้ไก่
ก็เหลือก็เหลือ
เหรอ ต้มอันสาไก่ไอ้ใบทับไก่
โอ้ยก็ยาดอกก็ยาเถอะว่า
เอาคือตัก
ไว้ใจวันนู้นนะ
กินได้เนี่ย
ตักหน่อยถ้วยเถอะ
กินแล้ว
มันนี่
หืม
มันตักในนี้พี่โถ
เออ
กินแล้ว
น่ะเอาเอามาไว้กลาง
อัน
วิเอ้ยไปไหมวิเอ้ย
กินแล้ว
เอาจ่ายไปเนาะ
กินได้หมด
นุ้ยนุ้ยมีกินซ้ำมีลูกอ่อนด้วย
ปกติเลยพี่เอา
เออ
เราก็เบิ่งน้ำ
น้ำ
น้ำยายมันตื่นเนี่ยมันตื่นก้อนกันนะเอามา
มันก็ก้อนนั่นแล้วป่านนี้ยังมีมาอีกสิบสองนาฬิกาเดียว
จักก็ไปกินยังเลย ทำเลงเนาะ
เนาะ
อ๋อคำตาเละเนาะ
ที่จริงสิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับมาแล้ว อ่านนะ
สิบเจ็ดแล้ว
อ่านดู กี่คนนะ
มันมีอยู่น้ำประยงอีหยังนะ
อืม
เออ
อยู่อยู่กันแล้วก็เอาไม่ได้อีผอง มันมีท่าน
เอ้าคนเล่าก็
ขนาดเป็นค่อยเป็นเจ้าเอามากยังไม่ทัน
อีสองสองปีมันแห้งหันก็หันได้อีนะ
อืม
เออรัดท่านหมด
มาเด้อจ้ากินข้าวน้องแจ๊สขอลงคลิปเท่านี้แล้วจ้า มามากินข้าว ฝากกดติดตามช่องแจ๊สกกอกด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ